และเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับว่า ต้องทำยังไงกดยังไงนะครับ ถึงจะได้แบบป๊อปคอร์นราคาที่แบบว่าโคตรถูกโคตรคุ้มแล้วก็ได้โคตรจะเยอะเลยนะครับผม สวัสดีครับ มารับป๊อปคอร์นที่สั่งไว้ครับ
ออเดอร์เท่าไหร่คะ
ออเดอร์ยี่สิบเจ็ดครับผม
ออเดอร์ยี่สิบเจ็ดคือตัวนี้เลยครับ
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวลองเช็คออเดอร์ก่อนนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า
นี่นะมีป๊อปคอร์นหนึ่งถังนะถังใหญ่นะครับ แล้วก็โค้กอีกสองกระป๋องนะครับ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ได้แล้วนะครับป๊อปคอร์นของเรานะครับผม อันนี้นะครับ ป๊อปคอร์นกับนี่นะ กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง About to Ball นะครับ และอยู่กับผมบอลนะครับ และช่วงนี้นะฮะโรงหนังเขาก็ได้เปิดทำการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ และผมเนี่ยก็ไปเจอโปรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการซื้อป๊อปคอร์นนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆทราบนะครับ ใครนะครับที่อยากกินป๊อปคอร์นโรงหนังของเมเจอร์ที่แบบอร่อยอร่อยแล้วก็เยอะๆนะครับ ต้องพลาดไม่ได้เลยกับคลิปนี้นะครับผม เพราะว่าทางเมเจอร์เนี่ย เขามีโปรโมชั่นร่วมกับของ Foodpanda นะครับผม คือถ้าเราสั่งผ่าน Foodpanda เนี่ยมันก็จะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ จากถังใหญ่ๆถังหนึ่งเนี่ยมันตกอยู่ที่ สามร้อย กว่าบาทนะครับ พอเราสั่งผ่าน Foodpanda เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาท แล้วยิ่งถ้าเราแบบว่ากดเลือกไปรับเองที่ร้านนะครับผม อันนี้เขาก็จะลดให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นลูกค้า เอ เอส นะครับผมสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ Foodpanda นะครับ อันนี้เขาก็จะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้อีกได้นะครับ และเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับว่า ต้องทำยังไงกดยังไงนะครับ ถึงจะได้แบบป๊อปคอร์นราคาที่แบบว่าโคตรถูกโคตรคุ้ม แล้วก็ได้โคตรจะเยอะเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำกันยังไงนะครับผม ไป และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าเมเจอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เริ่มกดสั่งป๊อปคอร์นกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับว่าทำกันยังไงนะครับผมไป อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เข้าแอปของ Foodpanda ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเลือก ตรงที่ว่ารับเองที่ร้านนะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่าเมเจอร์นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลือกสาขาที่เพื่อนๆอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ อันนี้ของผมจะเลือกของ Major Eastville Cineplex นะครับผม นี่นะครับ และอันนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องใส่โค้ดแค่สั่งอาหารล่วงหน้าแล้วไปรับสินค้าเองที่ร้านนะครับผม แล้วเมนูที่ผมจะสั่งในวันนี้นะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ ไอ้ที่เป็นป๊อปคอร์นถังใหญ่หนึ่งถังแล้วก็โค้กสองกระป๋องนะครับผม ส่วนลดพิเศษจากราคาสามร้อยหกสิบบาทนะครับก็จะเหลืออยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท แล้วก็เป็น อันนี้คือส่วนลดสองร้อยแปดสิบบาทนี่คือส่วนลดที่ซื้อในแอปนะครับแล้วถ้าเราไป รับเองที่ร้านนะครับเขาก็ลดเพิ่มให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือสองร้อยสามสิบแปดบาทนะครับ อันนี้ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วป๊อปคอร์นที่ผม เลือกรสนะครับอันนี้รสชาติที่จะเลือกนะครับผมเลือกรสชีสละกันอันนี้มันสามารถใส่ได้สามรสนะ แล้วก็โค้กผมเลือกโค้กซีโร่อันนึงโค้กธรรมดาอันนึงนะครับ จากนั้นก็เพิ่มลงในตะกร้า ตอนนี้ อ่าตอนนี้ป๊อปคอร์นของเราอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปดบาทนะครับแล้วเขาก็ถามว่าคุณมีส่วนลดพร้อมใช้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็กดไปเลยนะครับถ้าใครมีส่วนลดนะครับ ของผมจะมีส่วนลดของ เอ เอส นะครับเป็นลูกค้าใหม่ เอ เอส อันนี้นะครับเขาก็จะลดให้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่า รวมทั้งหมดอันนี้ ราคาทั้งหมดที่เราสั่งนะครับมันจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีภาษีให้อีกนะครับแล้วก็ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาลดไปอยู่ที่สี่สิบสองบาทแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดของ เอ เอส อีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็จะเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับจากถังละสามร้อยหกสิบบาท โคตรคุ้มเลยนะครับผมวิธีการจ่ายนะครับเขาจะให้จ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือผ่านบัตรเดบิตก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกจ่ายผ่านบัตรเดบิตนะให้ตัดผ่านบัตรนะครับจากนั้นเราก็กดดำเนินการเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะแบบโปรดอ่านนะครับให้ไปรับเองอาหารยืนยันการสั่งซื้อแล้วก็กดดำเนินการนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าอีกประมาณ สิบสามนาทีให้ไปรับอาหารได้เลยนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอากับพี่เขาเลยนะครับ สวัสดีครับมารับป๊อปคอร์นที่สั่งไว้ครับ
ออเดอร์เท่าไหร่คะ
เอาเลยยี่สิบเจ็ดครับผม
ออเดอร์ยี่สิบเจ็ดคือตัวนี้เลยครับ
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวลองเช็คออเดอร์ก่อนนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า
นี่นะมีป๊อปคอร์นหนึ่งถังนะถังใหญ่นะครับแล้วก็ โค้กอีกสองกระป๋องนะครับ อันนี้ราคาเดี๋ยวดูบิล นี่ ราคาสองเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับนี่อันนี้ได้แล้วนะครับป๊อปคอร์นของเรานะครับผม อันนี้นะครับ ป๊อปคอร์นกับนี่นะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบาย